สำหรับคลิปนี้นะครับเราอยู่ที่วัดพุทธไทยสวรรค์จังหวัดอยุธยานะครับ ที่ที่ผมยืนอยู่เนี่ยจะเป็นจุดไฮไลท์ของวัดพุทธไทยสวรรค์นะครับด้านหลังของผมเนี่ยจะเป็นองค์พ่อจตุคามรามเทพนะครับ การที่จะเข้ามาสักการะ นะครับ ขอให้เตรียม ดอกไม้ธูปเทียนเข้ามาเองนะครับ
พูดถึงวัตถุมงคล
พูดถึง ความศักดิ์สิทธิ์ของ องค์พ่อจตุคามรามเทพเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น ที่ประจักษ์ของคนที่เข้ามาที่วัดพุทธไทยสวรรค์นะครับ ก็จะทราบกันดีว่าองค์พ่อเนี่ย จะมีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับซึ่งปีนี้เนี่ย บ้านมนตาเรานะครับได้นำ แร่เขาอึมครึมนะครับ ของจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ย มาทำเป็น รูปขององค์พ่อจตุคามรามเทพนะครับ ซึ่ง เครื่องรางของขลังเนี่ยนะครับ ที่มีรูปขององค์พ่อจตุคามรามเทพเนี่ยนะครับจะช่วยในเรื่องของการค้าขายช่วยในเรื่องของการดึงดูดโชคลาภ ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับ และที่สำคัญเนี่ยการบูชาองค์พ่อจตุคามรามเทพเนี่ยนะครับยิ่งภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ด้วยนะครับเป็นภาวะเศรษฐกิจที่ถดถอย นะครับมีการติดขัด ในเรื่องต่างๆมากมายการบูชาองค์พ่อจตุคามรามเทพเนี่ยจะช่วยให้ธุรกิจที่เราประสบอยู่เนี่ย หรือสิ่งที่เราติดขัดอยู่เนี่ยอยู่ ได้เปลี่ยนจากช่วงที่มันเป็นขาลงเนี่ยมาเป็นขาขึ้นนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย เป็นสิ่งที่สำคัญมากอย่างที่เรามองเห็นเนี่ย ทุกวันนี้การค้าขายไม่ว่าเราจะเดินตามห้าง ตามสถานที่ต่างๆเนี่ย <coughs> เราจะเห็นว่า ธุรกิจเนี่ยซบเซา บางกิจการ นะครับในปีนี้มีการปิดตัวกันไปมากแล้วนะครับมีการรีไทร์เอาพนักงานออก ก็เป็นจำนวนมาก หลายคนประสบกับ การที่ขาดทุนนะครับในการค้าขายหรือการทำธุรกิจต่างๆดังนั้นเนี่ยในปี 68เนี่ย สิ่งที่บ้านมนตานะครับเราแนะนำก็คือว่า หาสิ่งเสริมนะครับ ที่ดีๆเนี่ยติดตัวกันไว้ ซึ่งการที่บูชาองค์พ่อจตุคามรามเทพเนี่ยนะครับ บอกเลยว่าตรงเนี้ย เป็น สิ่งที่สายมู ที่มองหาเครื่องรางของขลังหรือ ที่ติดตัวเนี่ย ควร จะได้บูชานะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยเป็นกำลังใจแล้วก็ผลักดันนะครับให้ ผู้ ที่ ศรัทธานะครับหรือสายมูอย่างพวกเราเนี่ยประสบผลสำเร็จได้ ไม่ยากนะครับอันนี้ก็ต้องฝากกันเอาไว้ และที่สำคัญเนี่ยขอให้ใช้วิจารณญาณ ในการรับฟังด้วยนะครับในการรับชมแล้วลองตัดสินใจดูว่า ตัวนี้ที่เรา มีวิกฤตเศรษฐกิจหรือว่าการที่เราประสบ ความติดขัดในเรื่องต่างๆเนี่ยนะครับ เราควรจะหาอะไรที่มาเป็นสิ่งเสริม ที่อยู่คู่กับเราอันนี้ก็ต้องฝากกันไว้นะครับและที่สำคัญเนี่ย ใครได้ผ่านมาที่จังหวัดอยุธยานะครับขอให้มาแวะ สักการะนะครับหรือมาขอพรขอสิ่งดีๆได้ที่วัดพุทธไทยสวรรค์นะครับสถานที่แห่งนี้เนี่ย ถ้าพูดกันแล้วเนี่ยวัดพุทธไทยสวรรค์เนี่ยจะเป็นวัดดังนะครับแล้วก็เป็นวัดที่ เขาบอกเลยว่าเครื่องรางของขลังที่ออกมาจาก ที่นี้เนี่ย จะเด่นในเรื่องของการแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ หรือทางด้านคงกระพันชาตรีก็ดีเยี่ยมเพราะว่าวัดนี้เนี่ย ถ้าพูดกันถึงกรุงศรีอยุธยาแล้ววัดพุทธไทยสวรรค์เนี่ยเป็นวัดลำดับต้นๆเลยนะครับที่เขา เป็นสายที่เกี่ยวกับเรื่องของการทหารหรือพวกนักรบของกรุงศรีอยุธยาเนี่ยส่วนมากก็จะได้มา มีเครื่องรางของขลังจากสถานที่แห่งนี้หรือ บางครั้งเนี่ยตามประวัติเนี่ยเขาก็บอกว่าอย่างพระนเรศวรเนี่ยก่อนจะ ออกไปรบทัพจับศึกเนี่ยนะครับเขาก็ได้มาอาบน้ำว่านที่โบสถ์มหาอุด ที่วัด แห่งนี้เนี่ย ดังนั้นก็ขอฝากสายมูนะครับที่ใครที่มีโอกาสได้ผ่านไปผ่านมาที่อยุธยาเนี่ย วัดพุทธไทยสวรรค์เนี่ยเป็นวัดอีกวัดหนึ่งที่บ้านมนตาของเราแนะนำครับ